สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับที่น่ารักทุกท่านนะฮะอยู่กับช่อง adisornfamily ในช่วงยามเย็นนะครับ นะ คลิปนี้ก็ก่อนกลับเข้าบ้านนะฮะ เอฟ ซี นะ บรรยากาศในช่วงยามเย็นที่ลานองค์พ่อปู่ปาริจิตนะฮะสวยงามมากเลยนะครับ ก็ตอนนี้ทีมช่างนะครับยังทำงานอยู่ที่ลานองค์พ่อปู่นะครับส่วนคุณลุงนะทีมช่างนะครับยูทูบเบอร์เราก็คุณลุงก็ขึ้นไปตรวจงานนะครับตั้งแต่สร้างบ้าน ในส่วนของบ้านของเมฆนะฮะ มุงหลังกะสีอ่ามุงอลูซินเสร็จนะครับ ก็ลุงก็ไปรดน้ำสนามหญ้านะครับข้างบนนะแล้วก็ อยู่ยาวเลยนะครับ เอฟ ซี จนถึงตอนนี้นะครับนะ ก็ หกโมงนะฮะสิบแปดนาฬิกานะฮะ หกโมงเย็นนะฮะอันนี้ก็ค่ำมืดนะ เอฟ ซี นะบรรยากาศ ทีนี้จะสังเกตว่า วันนี้ผมก็ไม่ได้เปิดไฟที่ศาลานะครับเพราะว่าเดี๋ยวสักหน่อยก็จะกลับแล้วก็เลยไม่ได้เปิดนะฮะ ดูบรรยากาศในช่วงยามเย็นนะ อันนี้คือไฟหน้ารถจักรยานของ แอดอดิศรนะ บรรยากาศที่โคกหนองนานะ เอฟ ซี อ่ะ ล่าสุด พี่ชัยมาหาหลอดไฟให้ลุงนะครับนะ เดี๋ยวเราไปอัปเดตกันนะ เอฟ ซี ทางบ้าน คลิปสุดท้ายก่อนกลับ ห้องเช่านะฮะที่กุดเรือคำนะ เอฟ ซี ก็เริ่มหิวข้าวกันแล้วนะฮะตอนนี้ เอฟ ซี ไปตะเวนนะฮะ โอ้โหเดี๋ยวรถ เกือบไปแล้วนะฮะ เกือบพี่มนต์กับ พี่อาชัยนะชนกันนะฮะ คิดอะไรดี เอฟ ซี วันนี้เรา ยังไม่รู้เหมือนกันนะฮะ กินชายสีแล้วกันเนาะ กินอะไรร้อนๆอุ่นๆนะฮะ ก็บรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ เอฟ ซี ทางบ้านนะ ล่าสุดแอนนุกี้ก็เดินมาแล้วนะฮะ ไปกินข้าวกันชายสี่ เดี๋ยวก็ผมก็ขี่จักรยานออกไปก่อนน้องนุกนะ เอฟ ซี ก็เสร็จคลิปนี้นะฮะก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ช่อง adisornfamily ช่องนุกกี้แฟมิลี่ด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวสองแอดก็จะกลับไปพักผ่อนนะฮะ ก็ไปอัปเดตข่าวกันวันนี้ ยังไม่ได้ดูข่าวเลยครับไม่รู้ว่าเหตุการณ์บ้านเมืองเป็นยังไงบ้างนะข่าวกีฬาก็ยังไม่ได้ดูนะฮะ ก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยแล้วกันนะครับนะส่งกำลังใจให้ลุงกับป้าด้วยถ้าลุงกับป้าไลฟ์ก็ เอฟ ซี ก็เข้าไปทักทายเข้าไปให้กำลังใจลุงกับป้าด้วยนะครับ เรารู้สึกว่าอีกไม่กี่วันก็ไปศาลอีกแล้วเนาะน้องนุกนะ ก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี เป็นกำลังแรงใจให้ลุงคุณลุงคุณป้าด้วยนะช่วงนี้เดินทางบ่อยมากนะ ข้างบนก็บ่าวนุเนาะ อยู่ข้างบน
บอกลูกเพิ่งมาค่ะพอดีว่าไปซื้อของ
บ่าวนุ อ๋อ
ใช่
ก็บ่าวนุก็อยู่ข้างบนนะไปซื้อของให้ลุงกับป้า
ตอนนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับทีมช่างเพราะว่ากำลังลงสี
ครับ
สีเบจเป็นสีขาวก่อนอืม
อืม
คืออ่าสงสารพี่เขามากเลยเพราะว่ากลิ่นสีเมื่อกี้หนูเดินไปดูแบบว่า อู้กลิ่นนะไหมคือต้องต้องใส่แมสด้วยนะคะ
อือฮึ
อืม แต่ว่าพี่พี่อดิศรต้องไปถ่ายด้านหน้าสวยมากเลยค่ะสวยมาก
ครับเดี๋ยวก็จะถ่ายตอนออกนะครับ
อืม
แล้วก็เดี๋ยวไปอัพข้างนอกกัน อ่ะว่าแล้วก็ป้ายนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราก็จะเลยกลับเลยนะฮะ ใช่ครับ อ่ะ ก็อดิศรก็จะเลยไปทานชายสี่เลยนะครับ เอฟ ซี ก็มาเก็บภาพด้านหน้าให้กับ เอฟ ซี ดูแล้วก็จะเลยออกไปเลย ทีมช่างก็จะลงสีรองพื้นก่อนนะ ก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ช่องอดิศรแฟมิลี่ช่องนุกกี้แฟมิลี่แล้วก็ช่องยูทูบเบอร์ทุกๆช่องนะครับ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไปเจอกัน ในวันพรุ่งนี้ครับ อดิศรแฟมิลี่รายงานตัวครับ สวัสดีครับ